สวัสดีครับวันนี้พบกับน้าเชอีกครั้งหนึ่งครับรอบเย็นครับ วันนี้น้าเชอยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันครับ มาดักรอเจ้ารถจาก QSY ครับ ช่วงเวลานี้ก็เป็นเวลาของขบวน แปดสิบสาม นะครับ ที่จะออกจากกรุงเทพนะครับ ตอนนี้เนี่ยขบวนรถน่าจะอยู่ที่บางซื่อแล้วนะครับ รอกันอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ระหว่างรอเจ้ารถจาก QSY ที่มากับขบวน แปดสิบสาม นะครับ รอมาถ่ายคลิปรอไปพลางๆก่อนนะครับ มีรถไฟฟ้าสายสีแดง มีรถ feeder ครับ ระหว่างรอเจ้า QSY ที่มากับขบวน แปดสิบสาม นะครับ ถ่ายบรรยากาศรอไปก่อนครับ รถน้ำตกครับขบวน สองห้าแปด เข้าธนบุรีครับ ปึ๊บประแจสับเปลี่ยนผ้าครับ นี่ก็ใกล้จะหกโมงแล้วครับ แต่สามยังไม่มานะครับ รออีกแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับมารอดูเจ้าขบวน แปดสามเหมือนกันครับ มาจากบางบัวทองครับมาที่ตลิ่งชันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวไปลงช่องไปดูในช่องนะ อ่าเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู ระหว่างรอครับระหว่างรอ นี่ก็ ยังไม่มาครับ หกโมงกว่าแล้วครับ รอกันอีกนิดนึงนะ มืดแล้วครับฟ้าเริ่มมืดแล้ว
ท่านที่อยู่ในพื้นที่ชำระเงินแล้ว
มาแล้ว
หากอยู่ในระบบเกินเวลา เก้าสิบ นาที จะต้องชำระค่าธรรมเนียมตามอัตราสูงสุดที่บริษัทกำหนด
อันนี้ไม่ใช่
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ Attention please. Passengers can remain in the system.